สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำมาอีกแล้วค่ะ ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้ Naanong ก็มีวิธีพับกลีบกระทงแบบใบพัดมาฝากกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจาก Naanong จะใช้ใบตองเนี่ยเป็นใบตองกล้วยตานีนะคะ ใบตองกล้วยตานีเขาก็จะมีความหนาแล้วก็ความแข็งแรง ความทนไม่เหลืองง่ายนะ เราก็จะมาฉีกแบบนี้ ความกว้างก็เอาตามชอบเลยนะ ที่ Naanong ใช้วันนี้เนี่ยขนาดก็จะประมาณกว้าง 3-4 นิ้วนะคะ เราก็จะฉีกลักษณะนี้ ก่อนฉีกเนี่ยเราก็จะตัดขอบใบตองออกก่อนนะคะ ไอ้ด้านที่มันเป็นขั้วนะคะ เพื่อที่จะได้ฉีกง่าย เมื่อเราฉีกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ใบตองลักษณะนี้นะคะ นี่เราจะพับลงมา ตามภาพเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลาง พับทบ แล้วเราก็จีบพับเข้ามาแบบนี้นะคะ ตลบซ้ายตลบขวา นี่แบบนี้เลย นี่นะคะ พับไป แล้วก็พับกลับมา จะเห็นว่าน้องๆจะเอียงขอบ เห็นไหมคะ เวลาพับกลับมา ถ้าเราเอียงเนี่ยเขาก็จะได้เป็นรูปใบพัดแบบนี้ แล้วก็แม็กเลยค่ะ ถ้ากลีบใบพัดเนี่ยเราต้องแม็กหลายๆตัวหน่อยนะคะ เพราะพอเขาโดนน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเด้งออก เพราะใบตองจะฟูขึ้น แต่กลีบนี้เนี่ยเวลาเราเข้ากระทงแล้วจะสวยมาก ดูอีกทีนะคะ จับใบตองพับครึ่ง แล้วก็หาจุดกึ่งกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับทบไป แล้วเราก็พับกลับมาแบบนี้ แล้วก็พับกลับเข้าไปอีกทีนึง เพื่อจับจีบนะคะ จะเห็นว่าน้องๆจะตะแคงนะคะ จะเอียงๆเวลาจับจีบ นี่แบบนี้เลย กลับด้าน ทำให้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะได้กลีบละ ทีนี้ถ้าแค่นี้ไม่พอเราอยากได้กลีบเพิ่ม เราก็สามารถพับกลับมาอีกได้อีก นี่ทำแบบนี้นะคะ เอาตามรูปเลยค่ะ ตามภาพที่เห็นเลย เราจะทำจีบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จะเอากี่ชั้นกี่กลีบก็ได้ แต่ว่ามันต้องระวังตอนที่เราจะแม็กอะค่ะ ถ้ากลีบเรามากเกินไป เวลาแม็กเนี่ยมันก็จะดีดออก เราก็กะให้กลีบพอสวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ แม็กหลายๆตัวหลายๆทีหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวกลีบมันจะเด้งออก เรียบร้อยแล้ว ก็ลองทำกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเลย ทำแบบนี้เนี่ย เราก็จะได้กระทงสวยๆ เอาไปลอย ขอขมาพระแม่คงคากันนะคะ ลองทำกันดูนะ เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย